สบายดีพี่น้องสบายดียามสวยๆเด้อบ่ทันฮอด8โมงพี่น้องกฐินหาก็ไปโรงเรียน
หาแม่พี่ลูกมา
สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง
สบายดีหัวสาก
<laughs> ยังอะนะ มาให้น้องสาวย้อมผมให้พี่น้องเพิ่นออกมาหดข้าวโพด เอามาผัดฮ้อนบาดนี้
ไปนำโผนติ
ย้อมจักมันสิเป็นสีใดพี่น้อง นี่กล่องมันน่ะ ไปเอาอยู่ร้านยายเขียว55บาทพี่น้องผมผัดปลายผัดเป็นสีทองแฮงผัดหัวผัดดำมันก็เลยจักสิเป็นอิหยัง
แสดงว่าผมเจ้าย่าไว้ได้เติบเนาะ
ใช้ลูกพ่อมึงเด้ไปให้พ่อของผู้เย็นมือแมงเปื้อน เขาจะมาส่งบล็อกท่านผู้ชม พอได้แท็กสั่งบล็อกสั่งอยู่บ้านเพิ่นพี่น้อง
อีหลายสิกินบ่
สั่งอยู่บ้านโนนชมพูก้อนละ5บาทครึ่งพี่น้องส่งถึงที่ ยังหลายบ่ยามนะใส่เบิ่งหาถ้วยนะ มันถ้วยหาบักแลเฮ้ย มันอยากย้อมกัน
หัวบ่ได้ของเจ้า
มันอยากย้อมกันนะ สบายดีเด้อพี่น้อง ใส่เลยเกิบกู
โอ้เห็นจ้อยๆ
โอ้ย ตาหมาน่ะดีคักเอ้า ถูซะ
ทู
ถูเออโอ้ย
โอ้ยบ่ได้กินยากบ่ได้กิน
ฮะ อะไร ฮะ
จักบาทก็ ปูนนะ110 บาทบ่
เออ95กับ110
95กับ100
ปูนเขียวนะ95บาท
เฮาบ่มีเงินจ่ายแล้วมันเงินบ่ทันเฮาขอยืมนำเรา
600ก้อนบ่นี่นะ
ห้องก็มาสาม
อ๋อเฮาก็มา300เออเฮาว่าเอามันคือน้อยแท้
ได้เที่ยวละ300บ่
ได้เดียวละ300
มาใส่เลยบ่ได้บ่600
คันเด้ หาไม้เก่าก่อน
ไปล่างแล้วบ่ก้นนะ
งาม
ไปแล้ว
มือ
มันกินข้าวกับหยัง ฮะ อีลอยกินข้าวกับหยัง
ไปล่างเพิ่น
มันบ่แล้วเด้อ พ่อน่ะบ่สิไปล้าง บัดมือตัวนี้ผัดกินอุ้ย
มันกัดหัวกู มันกินมือมึงวะ ออกสีได้ล่ะ
นี่
อ้าวมันคือออกสีน่ะหัวกูสิบ่เป็นขี้กะค้างซะบ่
จักแล้ว
<laughs> ออกแต่มันหัวเป็นขี้กะค้าง <laughs>
ใส่บ่สีผม
ม่วนบ่ลำเรื่องคืนนี้
โอ้ย บ่ได้เบิ่งซ้ำขึ้นไปคราวเดียวก็ลงมา
บ่ได้เบิ่ง
ลูกชายอยากขึ้นผู้อยู่เถียงให้กะ
ฟังเสียงม่วนๆก็ม่วน
เออ
ลูกชายย้านลูกชายปะเถียงขึ้นย้านเขามาลักหยังแหล้วบ่มีผู้อยู่
โอ้ย พ่อมาคุณโอ้ยคุณนะจ๊ะ
ขนาดหั้นก็ยังรถเสีย อยู่ในงานน่ะ
เออ
รถจักร
นั่นแหละผู้อยากหลักเขามันสอบอยู่
เออ
ไหลลวงไหลหลวกอยู่ในหัน
อือ
<laughs>
คอยว่าคอยขึ้นโอ้ยยังสิมีดีกว่าว่ะ
พู้นน่ะ ไปขี้โม้ใส่เขาอีก โอ้ย
นี่รอได้ผู้อยากหลักแล้วอะไรวะ
แม่นงานใดงานนั้น
อือ
เราบ่ได้มีหม้องฝากเดะ
อือ
อีกอย่างก็เขาบ่ได้พัวพันหั้นนะ
เว็บไอ้ได้หาเขาเอาฮะเนาะ
บ่ ป่าพร้าวเขาบ่ได้พัวพันมันก็บ่ได้เฮ็ด
บอก
มันก็ยากหั้นนะอื้อ
สองอย่างนี่แหละตัวเขาอยากได้นะเว็บไอ้ก็ป้าผ้าเอานี่แหละ
อืม แม่น
บ่เห็นกับเล่
ตัวเนี้ยมันรถจีบนี่เขากับบ่ปานใดดอก
มันค่าง่าย
อืม
สิมาอีกบ่นี่มื้อนี้น่ะหรือมื้อน่ะเออ
เออ หาสิมาอีกวะ
บ่มาก็ มื้ออื่นมื้อได้ก็ได้
เออแต่สิมาแล้ว
อือโอ้ย ก็มารวดเดียวเลยแหละเนาะ
เออ
มาก็ได้
<coughs>
เพื่อนอันบ้านเฮานี่มันจักบาท
6 บาทบ่เขาจะขาย
อืม
อันนี้เขาก็
แต่คันราคามันซ้ำกันครับ
บนเขาเจ้าบ่ต่อคอยกัน6 บาท
ใกล้นะ
อืม
บนเขาจะต่อกะ บ่เอาออกว่านี่ได้นี่นะ จ้ะ
เพิ่นย้านบ่ทันเนาะ
เอามาหาอันนั้นไว้ก่อนวะ
เออให้มันแข็งแหน่ซะตัวนั้นน่ะ
หดน้ำมานำเจ้าก็
เออหดน้ำ หดน้ำเท่านึงกันนั่นดอก
<coughs>
มาหดหลาย หดเท่านึงก็บ่หดเป้ปานใดหดลาวๆๆไปนะมันก็อันนั้นนะ
อีร้อยอย่าอยู่ใกล้อย่ามันล้มลง
เออเป็นพัน แต่ก่อนน่ะก็
มันบ่ล้มบ่ ข้อยว่ามันสิล้มนะ
หือนี่สิลง
มันแง่งเด้อเฮ้ย
ไปทางนี้
มันเป็นขุมตรงนั้น
บ่ตั้งนั้นเราใส่หำ
เอาออกมื้อนี้เอาผู้เขาเอาหวานนี่ไปมามื้อนี้ก็คือสิเบิด
เฮ็ดจนบ่ทันเนาะ
บ่ฮดจะเบย
70บ่นี่หรือ80
จังหวะ
หนามันนะ อ้าวยอมนะแม่ มันเหลือในถ้วยนะ ฮะ ก็เสียดายตัว
แล้วจะมาเกี่ยว
เอาก็ในกล่องมันหะเด้
โอ้บ่แม่นบ่นักเด้อ
ออกที่ขาวๆทองๆ
เคล โจ้ยป้าที่สิเบิดหน่วยนะ
จะสมเอิ้นหา
อุ้ย
อีหั้นนะ
โจ้ยว่าซ่าน ผักไข่กูสิถิ่มด้วยให้บักเหละย่อมกับบ่ย่อม เอาถ้วยแถวนี้
ผมมีแน่ยอดผมแข็ง
คนแข่งมีอีหลีใดหม่องยอกมีน้ำยายอกอีหลีใด
มี
ว่า
กูเคยย่อมอยู่
มีแน่ยอมมันยอมรอดผมทั้งลม
โอ้ย
มันบ่กินเฮ็ดแนวใดกะ
โอ้ยบ่เห็นเลยนะ
เบิดเวียกแท้บ่
เห็นเลย
ให้ไปย่อมคนทางลุ่ม
บ่ได้สิบ่เห็น แต่เจ้าเห็นแหละ
บ่ได้เห็นบ่ได้ไต่ไพ่เนาะ ว่าสิไปไต่ไพ่เอากัน เว้าควงหลาย มันออกเบิดคุมแล้วกับผล ปานมอยหมาว่าซั่นพี่น้อง มอยหมามันก็อีหยี่อยู่นะ ยังอีกเที่ยวหนึ่งพี่น้อง หาก็ได้300ก้อนเนาะ สั่ง600ก้อนพี่น้อง ก้อนละ5 บาทครึ่ง ก็สิประมาณเท่าใดวะ 3,000 ปลายพู้นจ้ะเนาะ อันนี้สั่งอยู่โนนชมพูเด้อพี่น้องเด้อ บ้านพอดีแท็ก
บ่มีดอก ในคู่เขาก็ฮือนอนคือกัน
เอ้าเฮ้ย ฮู้ยังน่ะ เมาะ ฮู้ยังอันนี้
ดินก้อนใหญ่มัน เช็คเบิ่งดูฮอดบ่3,000
ว้าย ไปให้ข้อยนับแนวใด
อ้าวแถวละหก
โห บ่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 
บ่ได้นับเจ้าก็มีจักแถวบัดนี้มันมีหกอันละ ไล่เอา
หิวข้าวเด้หาแต่งผ้าขาวกินก่อน กินข้าวก็เด้อสู้จังเมื่อ
ท้องมันสิเย็นจ้อยจ้อยอยู่ดอก มา
นั่นอยู่หนึ่งหาจองเปิ้ลมาดูอยู่
พากันกินข้าวเช้าพี่น้องหากันแล้ว
เย็นบ่ปานใดได้
ลาบหมูแต่เมื่อวานนี่
ไปลูก
แต่มูยาม จะไปงานดองไม่รู้นะบ่
เออ ลาบหมูต้นกูซอยตอนเช้าหั่นแหละก็มาลาบตอนไปนะลาบไว้ตอนบ่ายๆโอ้ยกูย้านคนหัวซักเด้ จะแม่นสาด
ความดื้อความแสง หยัดแมวกินน้ำ
อ้าวเสื่องขาดโรงเรียนอีกแหละป้านี่ป้าว่าว่าสิอันออกโรงเรียนเอาเมียผัด
ซื้อเสื้อบ่เมื่อคืนนี่
เว้าให้ป้า
ฮะ
หานะเอื้อทินไปโรงเรียนเพิ่นผัดบ่ไป
ซื้อเสื้อซื้อส่งบ่ คืนนี่นะ หมดเงินเป็นแสนพู้น
ไปกระตาแล้ว บอกบอกมันเอาอะไร
ผู้สาวใหญ่สิลงทงพี่น้องเอ้ยขุดกบ <laughs>
สบายดีพี่น้อง
ได้จักโตแหละ
บ่ ประกันนั่นหูเดียวได้สองโตเลย
อีกัน
มึงก็มาแท้
ป้า อ้าวเดี๋ยวซองแล้วนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พูดอะไร
หูเดียว
อ้าวพี่น้องอีกันกะวีนมโตมันได้ซอง
ขุดในหน้าเหือเขา
เออคุณน่ะนะเหือป้าเหือแตะเหือแตน อ้าซ่อนซอง
อืม
ใช่
เฮ้ยกบซ่อนซอง
ครบซ้อนสอง
ท่านผู้ชม
มันก็เต็มแต่ว่าของน้อยนี่
ตัวน้อยตัวน้อยกับตัวใหญ่
ครบซ้อนสอง
<laughs> โหดโพนม
หัวนมมันยิ่งไม่เต็มกำ
โห กันกะวี กะเทยน้อยนมโตบ่ เจ้าคือบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้น่ะ
เขาบอกไปค่ะ
นั่งดูความเว้าจบ
ตอบง่ายๆ ท่านเด้
เฮาขี้คร้านว่าซั่น
ในสลิง
บักวินก็ขี้คร้าน อีกันก็ขี้คร้าน
ไปไป
สิออกเอาผัวเบิดแล้ว บักวินก็สิออกเอาเมีย
กันเดี๋ยว
อีกันก็สิเอาผัว ผงดู
ไปแถวหน้าลูกตานี่
เออ ผงดู
แต่เก่าน่ะไปขุดอัน
ส่งขาสั้นเสื้อแขนสั้น
ว่าสิเป็นกะเทยก็เป็นโลด คะแนนจะใส่ซิ่นน่ะเห็น
<laughs>
กะเทยน่ะรับได้แต่บ่ให้ใส่ซิ่น
เฮ้ย
กะเทยแบบใดบ่ใส่ซิ่น
ยาว กูว่ามันสูงขึ้นเนาะ แล้วก็มันหยอดๆ เนาะ มันบ่ตุ้ยเนาะ
มันอืดกว่าเก่า
เออ คือว่าหว่างดำนามันตุ้ยๆ
เออ นี่มัน
หรือมันเห็นอยากลาย
เออ มันจ่อยได้น่ะ กูว่ามันจ่อย
แม่ น้ำหนักมันน่ะส่ำเก่า
แม่นางก็บ่สบายว่าซั่น เฮาไปจอบมื้อนะ หากบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง ไปกับแม่น้องเทนกับน้องแคทตั้งแต่พู้น แต่งานศพแม่เฒ่าบ่าวโม เก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้พี่น้อง
76
โอ้ ในไสลูกศิษย์น่ะ <laughs> จะแม่นสาด โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ คำติชม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์เด้อ สบายดี สิออกสีใดเด้เนาะผมนี่